นี่เราอยู่ที่แปลงนาของคุณพี่ชื่ออะไรรวันเพนค่ะคุณพี่วันเพนนะครับตอนนี้อยู่พื้นที่จังหวัดอยุทยาค่ะอ๋อครับผมอำเภอมหาลาชค่ะตำบลบางนาค่ะอ่านะครับก็เป็นเป็นแปลงนานะครับที่ได้ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็คือตัววีแพนต้านะครับเนี่ยกำลังออกรวงค่ะงามมากเลยค่ะแล้วสวยด้วยแปลงเนี้ยแปลงนี้นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับช่วงนี้อันนี้สองเดือนกว่าแล้ะสองเดือนนะครับ คือก่อนก่อนหน้านี้ก่อนก่อนไม่ฉีดนี่คือเจอปัญหาอะไรไหมเป็นอนเขา,าใบเหลืองใบเหลืองพอฉีดของเราแล้วมันจะเขียวชุกอุ่มเลยเห็นพี่ว่าตอนมันเป็นช่วงอะไรนะที่ว่าจังหนาวอะไรอ่ากระทบลมหนาวครับลมมันฟาดแล้วใบมันจะแดงอใบมันแดงหัวต้นข้าวเนี่ยใบมันจะแดงแล้วต้นเหลืองพอไปได้อาหารเสริมปุ๋ยของเรานี่ก็มันจะเขียวชุกอุ่มแล้วก็แตกกออ๋อแตกจะแล้วรวงรวงใหญ่มากรวงดีเห็นไหมออก ครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เริ่มเนี่ยข้าวออกรวงแล้วนะครับตั้งท้องก็กำลังกำลังจะเพร่งเนี่ยกำลังออกรวงไม่แล้วรวงใหญ่เห็นไหมรว,วง,งวใหญ่ต้นรวงใหญ่โตใหญ่มากยัยงยังไม่เป็นแล้วพี่พได้ใส่ปุ๋ยไปบ้างยังนะไปใส่ปุ๋ยของอาทีของเราไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปไปรุ่นหนึ่งแล้วค่ะครับแล้วเรื่องการใช้ปุ๋ยเนี่ยทำให้ลดปุ๋ยไหม ลดปุ๋ยค่ะลดลดปริมาณปุ๋ยเม็ดที่เราใช้นะพอใช้ตัวนี้ลดปริมาณปุ๋ยตัวของตัวอื่นนะนะคือมาใช้ของเราเนี่ยลดต้นทุนอแล้วพวกปัญหาโรคแมลงล่ะครับอ่ามันก็มีแต่เราก็ใช้ของเราในฉีดว่วงเพื่อเพื่อยาฆ่าแมลงอ๋อวันนี้ต้นเอาเอาวีเพนต้าผสมไปเลยเนาะผสมไปด้วยค่ะครับฉีดแล้วมันจะดีขึ้นมากเลยไปนะครับวีเพนต้าก็ช่วยไปเพิ่มประสิทธิภาพด้วยใช่ค่ะ แล้วอตอนนี้อีกกี่เดือนเก็บนะครับเก็บเกี่ยวประมาณอีกสักเดือนครึ่งเนี่ยได้ได้เก็บเกี่ยวเดือนครึ่งเก็บเกี่ยวนะครับปกติที่เคยทํานี่ได้ไล่ละกี่ตันอเขาก็ได้มันได้ไม่เท่าไรแล้วค่ะแต่ว่าอาตอนมีอีกเจ้าที่ใช้ของเราเนี่ยได้ไล่ละเกวียนกว่าอ๋อไล่ได้ไล่ละเกวียนกว่าเลยโอ้โหสุดยอดเลยะครับ